วันนี้แอดขอพาไปชมการแสดงที่ไอเต็กนะครับ นครหลวงเวียงจันทน์เป็นงานแสดงสินค้า งานฝีมือหัตถกรรมลาว ครั้งที่ 19 ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้าย แต่มีแฟนเพจของเราคนหนึ่งที่อยู่ที่เวียงจันทน์เนี่ยส่งคลิปน่ารักน่ารัก มาให้แอดได้บอกเล่าเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันกันนะครับ ถึงด่านจะปิด แต่ใจเราก็ใกล้กันนะครับ ถึงจะเดินทางกันไม่ได้ แต่เราก็รับรู้ข้อมูลข่าวสารกันได้ตลอดเวลานะครับ ศิลปะร่วมสมัยไม่ว่าจะสมัยใด การแสดงออกก็ยังคงไว้ซึ่งศิลปะ และต่างรุ่นต่างวัย มันคือความลงตัวของยุคสมัย ที่เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ไอเต็ก นครหลวงเวียงจันทน์ ศูนย์แสดงสินค้า สวนน้ำ และแหล่งบันเทิงที่ใหญ่ที่สุดในนครหลวงเวียงจันทน์ ก่อนอื่นช่วยกดติดตามช่อง THAI LAO together ด้วยนะครับ ทั้งวันเช้าจดเย็นจนกระทั่งถึงกลางคืน ที่เดียวจบที่ไอเต็กเวียงจันทน์ เราได้เดินห้าง ออกไปเล่นน้ำ กลับมากินของอร่อยๆ แล้วค่อยไปนั่งดื่ม นั่งชิลๆกัน ฟังเพลงตอนกลางคืน ที่เดียวจบจริงๆครับ ที่ไอเต็ก คราวหน้าถ้าเราจะไปไหน เรามีอะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ